กราบเรียนทุกท่านกลับมาพบกันเช่นเคยกับครม.คุยเรื่องMentนั่นเองนะจ๊ะวันนี้มีอะไรมาคุยกัน
มาเริ่มเลยคอมเมนต์แรกนะครับถ้าให้เจสามารถสลับร่างกับนักเตะได้หนึ่งคนเนี่ยจะเลือกเป็นใครแล้วก็จะเอาร่างของคนคนนั้นเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไร
โอ้โห มันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเป็นเหตุผลเรื่องฟุตบอลหรือว่าเหตุผลเรื่องส่วนตัวไงถ้า
เขาไม่ได้บอก
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ระบุ
ถ้าส่วนตัวขอเป็นคลาวดิโอ มาคิซิโอได้ไหมกองกลางอิตาลีอ่ะหล่อมากชอบมากคนนี้
แล้วจะเอาความหล่อนั้นไปทำอะไร
อยู่แต่ในห้องเลยเมมข้อมูลอย่างเดียวเลยดูโรคจิตชิบหาย
อะไร
แต่ถ้าเกิดเหตุผลเรื่องฟุตบอลอยากจะสลับกับเจสซี่ลินการ์ดอยากรู้ว่ามันคิดอะไรอยู่
อ๋ออยากเข้าใจเขา
อยากเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรทำไมลูกแม่ถึงฟอร์มดีฟอร์มแย่สลับกันทุกปีทุกปีมัน
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นลูกนะไหนบอกซิอยากจะเข้าไปรู้ไปว่ารอบๆตัวเขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบนี้นะ
คอมเมนต์ที่2นะครับคิดยังไงกับราคาซื้อขายนักเตะที่เกิน100ล้านปอนด์แล้วก็มาเล่นพรีเมียร์ลีกครับ
โอ้โหก็มีแค่แจ็คกรีลิชคนเดียวเนาะที่100 ล้านปอนด์คิดว่าตอนนี้มันเงินมันเฟ้อไปหมดแล้วอะคือเอาง่ายๆตั้งแต่หลังเหตุการณ์ดีลเนย์มาร์จากบาร์ซ่าไปเปแอสเชตลาดซื้อขายนักเตะก็ชิบหายอย่างที่เราเห็นนี่แหละนักเตะบางคนแม่งแบบคือถ้าย้อนไปยุคเก่ามึง15
ที่เพิ่งแตะ
ล้านปอนด์ก็แพงแล้วอะอุสมันเดมเบเล่เงี้ยย้ายไปบาร์ซ่า100 กว่าล้านได้ไงวะอย่างเบนไวท์เงี้ยอาร์เซนอลอะ50 ล้านปอนด์เพราะคุณเป็นทีมชาติอังกฤษนี่เหรอเป็น homegrown มันเพี้ยนไปหมดอะใครตาดีได้ตาร้ายเสียเจรจาเก่งก็รอดไปเจรจาแย่ก็เจอฟันหัวแบะไป
คอมเมนต์ที่3ครับถ้ามีโค้ชที่เก่งมากๆสามารถปั้นนักกีฬาให้ประสบความสำเร็จได้แต่เขาเข้มงวดกับนักกีฬามากเกินเหตุถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะบริหารเขายังไงครับ
อ๋อถ้าเป็นผู้บริหาร
ถ้าเราเป็นเจ้าของทีมเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี
อ๋อโอเค ก็มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณทำงานอยู่ในประเทศไหนถ้าคุณอยู่ในอังกฤษในยุโรปเขาก็อาจจะปล่อยให้คุณทำงานสบายๆแล้วก็ค่อยวัดผลงานคุณทีเดียวจะปลดจะต่อสัญญาจะอะไรเหมือนที่เราเห็นกันเยอะๆไม่งั้นมูรินโญ่จะมีงานทุกปีอะถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในไทยคุณจะทำแบบนี้จำโค้ชโชคทวีได้ไหมปลิวไปเลยคุณจำโค้ชหลายๆโค้ชได้ไหมในไทยที่ไปแข่งข้อกับผู้บริหารเจอ Head of Head Coach เข้าไปเป็นยังไงขายข้อต่อไปสิมึงจะรออะไรมึง <laughs> เร็วๆสิกูพูดไปกูกลัว
มาคอมเมนต์ที่4ถ้าเกิดเจ๊เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเจ๊จะดีไซน์ชุดและสีของทีมให้ออกเป็นสีอะไร
สีรุ้งชัดเจนมันสดใสดีอ่ะมันจะมีอยู่ทีมหนึ่งสมัยก่อนชุดที่มันเป็นลาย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 แบบไล่7-8สีอ่ะสวยมากแล้วมันโดดเด่นดีหรือไม่งั้นก็ basic ขาวดำอะไรเงี้ยแต่ว่าใส่กิมมิคอาจจะเป็นโลโก้ผู้สนับสนุนเป็นสีรุ้งไงก็จะดูสดใสหน่อย
คอมเมนต์ที่5ครับวารานติด top 16 เซนเตอร์แบ็กที่ราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจ๊คิดว่าเหมาะสมไหมครับ
เหมาะสมแต่จะคุ้มค่าไหมต้องรอไอ้เหมาะสมเนี่ยเจ๊ว่า40ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่โอ้ผู้บริหารยูไนเต็ดชุดนี้นะจอห์นเมอร์เทอร์แมตต์จัดดาร์เรนเฟชเชอร์นี่เยี่ยมเลยคุยได้ดีลที่ลงตัวมากราคาดีแล้วอายุโปรไฟล์ทุกอย่างมันลงล็อกใช้คำนี้แล้วกันเหมาะสมเหมาะสมแต่คุ้มไหมต้องรอลงเล่นก่อนแล้วแต่บางคนเก่งนะแต่มาอยู่ในอังกฤษมันเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนสไตล์การเล่นมันทุกอย่างมันก็ต้องรอดูก่อน
ชื่อชั้น สม
เมนที่ 6 นะคะ มีญาติจะเดินทางกลับไทยฝากซื้อวัคซีนได้ไหมคะ
เอาวัคซีนพวกแก้ไอไข้หวัดใหญ่น่าจะได้ แต่ว่าวัคซีนโควิดก็ต้องรอการจัดสรรไงโถ่เอ้ยเลื่อนเป็นประตูเลย
รอการจัดสรรเป็นกลุ่มต่อไป
แต่ไม่บอกด้วยนะกลุ่มต่อไปคือกลุ่มไหนแล้วกูจะอยู่ในกลุ่มต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยอ่ะรออดทนหน่อย
คอมเมนต์ที่ 7 นะคะ เวลาผู้หญิงถามว่าฉันอ้วนไหม เขาอยากได้คำตอบแบบไหนครับ
เขาอยากได้รอยยิ้ม
<laughs> เราไม่ตอบเลยเราไม่เฉพาะเจาะจง
สมม ติก็ถามลองถามมา
เจ๊ว่าหนูอ้วนไหม
แค่นี้แหละให้เขาไปคิดต่อเอง
สรุปหนูอ้วนไหม คอมเมนต์ที่ 8 มีวิธีอธิบายการ
ลิ้นเหลวหมดแล้วทีมงานกู
มีวิธีอธิบายการใช้คะค่ะ แบบง่ายๆไหมคะ จะเอาไปบอกชาวที่ใช้ไม่ถูกค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้นี่เข้าทางอาจารย์แม่เลยนะคะคะเนี่ยใช้เป็นประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าแต่ถ้าเกิด
ข้าวกับอะไรดีคะ
นี่ก็ถามไปไหมกินข้าวอะไรดีคะมาถึงหรือยังคะแต่ถ้าค่ะเนี่ยใช้เป็นประโยคตอบรับอย่างสมมติพี่เกมเรียกเจ๊
คะ
มาแล้วคะ มึงอย่าฉีกสิ มาถึงแล้วค่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วก็จำไว้ว่าโยคะ
อ่า
จำง่ายๆโยคะคือคำถามคะเนี่ยไม่มีเอกข้างบนเนี่ยใช้กับคำถามเป็นไงคะมาถึงหรือยังคะกินข้าวหรือยังคะอะไรอย่างนี้ส่วนค่ะเป็นประโยคตอบรับประมาณนี้แต่ก็ใช้ผิดกันเยอะเชื่อเหอะสอนกันมาจนไม่รู้ไม่ต้องถึงเจ๊หรอกครูลิลลี่อาจารย์ปิงใครก็สอนกันมาเยอะแยะทุกคนสอนหมด
ทุกคนสอนหมด ทุกคนก็ผิดหมด
ยากแต่ต้องเตือนเพราะเด็กยุคใหม่บางทีสะกดผิดมันก็มีผลนะลองศึกษาดูไม่ยากไม่ยาก
คอมเมนต์ที่ 9 เดิมทีเราเลี้ยงหมาเพื่อเฝ้าบ้าน แต่เวลาหมามันเห่า ก็มักจะโดนดุ สรุปหมาควรทำตัวยังไงคะ
นี่ไอ้วัวป่ะเนี่ย ฮะ
พิมพ์มาจากโรงเรียน
ไอ้วัวมึงอยู่โรงเรียนประจำมึงเคืองกูใช่ไหมมึงพิมพ์มาถามใช่ไหม
ใช่ ต้องทำตัวยังไง
ทำไมเห่าแล้วต้องถูกส่งมาเรียน
เราถูกเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้านไม่ใช่เหรอ
ทาง
ผิดไร
เดี๋ยวมึงเป็นหมาใช่ไหมเนี่ยมึงขึ้นแล้วเกินเอาจริงอยู่ที่คนเลี้ยงกับหมาโดยตรงนะเพราะหมาบางตัวมันจะเห่าเฉพาะช็อตสำคัญเฉพาะงานใหญ่ๆนึกออกไหมสมมติแบบรถขยะมาเก็บรถกับข้าวมาในซอยมันจะไม่เห่าแต่ถ้ามีคนแปลกๆไม่คุ้นไม่ชินเสียงที่มันไม่ค่อยได้ยินมันจะเห่าอันเนี้ยดีแต่หมาบางตัวมันก็ปากเปาะไงเห่ากระทั่งใบไม้ปลิวก็เห่าอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนการสอนกันไปหรือถ้าเกิดอยากเอาง่ายๆนะถ้ากลัวหมาจะเห่าเลี้ยงปลา
อ๋อเลือกด้วย อ่า
เฝ้าบ้านไม่เห่าแน่นอนนี่เคยลองแล้วไม่เคยเห่าเลยฝากไปถึงบรรดาหมาๆที่ถามมาว่าควรทำตัวไงก็อดทนไว้อดทนไว้คิดซะว่าตอนเย็นจะได้มีข้าวกินคือแบบจะเห่าแล้ว แล้วเก็บกระพือไว้ในปากอ่ะ
เขียนอ่าน
อันไว้อึ๊บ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 
มาถึงคอมเมนต์สุดท้าย เจเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร ระหว่างที่ตักผงกับที่โกยผง
บุ้งเต้า
โอ้โห
เก่าไปวะ แล้วไม่ได้แบบเป็นพลาสติกด้วยนะเป็นถังปี๊บแล้วหั่นทะแยงอ่ะเนี่ยที่บ้านยังมีอยู่2อันเลยข้างหน้าเนี่ย
เป็นแบบ DIY
ถูกต้อง custom แบบ custom
ต้ม
หั่นครึ่งทะแยงแล้วก็เอาไม้อะเสียบแล้วก็ตะปูตอกเรียกบุ้งเต้าบุ้งเต้าใช่แต่ถ้าเกิดให้เลือก2อันที่โกยผงหรือที่ตักผงก็น่าจะที่โกยผง
เออ
เอ้ย เมื่อกี้พูดถึงท่อแป๊บ เข้าสู่ช่วง อ๋อ เพิ่งรู้
อ่า
พ่อแป๊บเนี่ยจริงๆมันมาจากคำว่า pipe ก็คือ PIPE pipe เป็นแป๊บ
อ๋อภาษาอังกฤษเขาออกเสียง pipe
ไปเร็วๆเลยไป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 
pipe pipe pipe
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไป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 
อ๋อ
สรุปเจ๊เรียกว่าอะไรนะ
บุงเต้า กูไม่น่าทำรายการนี้มาแกล้งตัวเองเลย
โอเคลากันไปด้วยบุงเต้านะคะ
ก็ขอให้บุงเต้ามีความสุขเฮ้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์แป้งเขาไปหาคอมเมนต์กระทงกระทู้มาถามความเห็นฉันนี่แหละก็โชว์แก่กันไปแบบนี้อย่าลืมก็ติดตามมันได้เนี่ย4ช่องทางตามนี้นะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะกับครม.คุยเรื่องMentสวัสดีค่ะ